น้องสาวหัวชมพูคนนี้นะครับมาขอขี่รถของผมเองนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับผมบอกเลยนะว่าไม่ใช่การแค่ขี่รถอย่างเดียวแล้วนะฮะบานแบบนี้นะครับ
โอเค
อ่า
โอเค
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ไอ้คนที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้นะมันโง่
ก่อนเจอน้องเขานะวันนี้นั่นแหละถ้าเขาผ่านการทดสอบซึ่งก็อารมณ์แบบเออเขาน่าจะทำอะไรให้เราได้หลายอย่างนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกับเขาดูว่าไง
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เป็นไงครับขาวไหมครับขาวนะขาวมากครับก็นั่นแหละนี่ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ขาวจริงอ๋อยังขาวเหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออมชมพูสีชมพู เฮ้ย
ยังจำกันได้หรือเปล่า
จำได้เหรออันนี้อันนี้อันนี้ที่เคยรถเสีย ขออนุญาตลองดูดิสตาร์ทติดหรือยังไม่ดับใช่ไหม
ไม่ดับแล้ว
ปกติวันนั้นเร่งมันจะดับใช่ปะ ดับแล้วดูดีดับอีกแล้ว
ที่ดับ
อ๋อโอเค ก่อนที่จะมาอยู่กับพี่นะครับในฐานะอะไรก็ได้
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ก็พี่ก็ยินดีเนาะก็นั่นแหละจะมาอยู่ในฐานะอะไรก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงนะครับแต่วันนี้หนูต้องผ่านการทดสอบก่อนซึ่งถ้า หนูขี่รถของพี่ได้โอเคเดี๋ยวเรามา ก็ยังไม่ผ่านมันต้องมันมีหลายบททดสอบมันต้องมีค่อยๆทีละทีละ step เออใช่ เอาง่ายๆหนูต้องแบบ โอ้หลายด่านนิดนึงอ่ะพอดีก็นั่นแหละเราก็ต้องเลือกนิดนึงอ่ะใช่ไหมคนเราอ่ะเออจะได้อยู่ด้วยกันนานๆใช่ปะ คนเราก็ต้องเลือกใช่ไหม
ใช่เพื่อสิ่งที่ดีที่สุด
เออ
แกไม่รอดแน่
เออรถดีเนาะ รถดีนะ แล้วก็ติดติ๊กเกอร์ด้วยเดี๋ยวดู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 
เอายังอยู่ ติดอยู่ติดอยู่
ทำไมต้องพูด
นี่
มันจ้าซะเหลือเกิน
อันนั้นอันไหนชี้ใหม่ชี้ใหม่อ๋อชี้ตรงนี้เหรอ
ดูตรงนี้นะดูตรงนี้โฟกัสตรงนี้
ไม่โฟกัสเลยกล้อง
โฟกัสตรงนี้
กล้องโฟกัสไหม
โฟกัสนิดนึง
อย่าหลุดนะโอเคนะ
ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะ
โฟกัสตรงนี้นะ
ตรงไหนตรงไหนเอาดีเอาดีชี้อ่ะกล้องถูกไหมเนี่ย
ถูกถูกถูก
ตรงนี้นะ
ใช่
อยู่ได้นะ
เป๊ะ
เป๊ะมาแล้วก็มีอันนึงอ่ะอันนี้แผ่นละเก้าสิบเก้า ทู ที Motorbike อันนี้แผ่นละเก้าสิบเฮ้ยแผ่นละแปดสิบเก้าบาทเริ่มพูดผิดพูดถูกแล้วฮะพอดี มันรนนิดนึง อันนี้ผมไม่กลัวติดติดตรงไหนได้บ้างติดตรงเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้
มีตรงไหนให้ติดอีกนะ
ลืมตัวเฮ้ย
หาก่อน
ไอ้น้องใจเย็น
ลืมตัว ไอเราก็จะติดตรงตรงแบบที่มันขาวๆ
อ๋อเหมือนพิตตี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ติดที่มันขาวๆเพราะว่าหนึ่งเลยคือสติกเกอร์มันจะได้ส่งออกมาถ้าติดสีดำมันก็จะแปลกๆหน่อยก็เลยแบบต้องติดแบบขาวๆเออมันแบบ
พี่ว่าติดตรงไหนดีคะ
ติดตรงไหนดี อ่ะแจกวามหน่อยแจกวามหน่อยไหนก็มาละ
อ๋อก็วางว่าเป็น Facebook ไซสวีตี้นะคะ
ไอ
Facebook อ่ะ ไอ จี กับ TikTok ก็ไซโคไซค่ะ search หาได้เลยค่ะ เตรียมพบกับความชมพูได้เลย สดใสของวัยรุ่น
อันนี้ แต่ไม่ใช่บททดสอบนะแต่ว่าก็ทำดีนะทำดีทำดี
เต็มที่
แล้วทำไมต้องนัดมาตึกร้างด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศค่ะวันนั้นเป็นป่าไปแล้ว วันนี้เป็นตึกร้าง
อ๋อ ไม่ได้ยินอ่ะพอดีรถรถมันเยอะเกินไปอ่ะเดี๋ยวเข้าไปในตึกไหม
เดี๋ยวโดนบุกรุก
อ่า
ชอบจริงอะไรเปรี้ยวๆนะ
มีมีสถานที่แบบว่าที่แบบว่าส่วนตัวมากกว่านี้ไหมหรอหรือว่า เอามาหาแสงหน่อยจะได้ขาวๆอ่ะมีไหมมีไหมมีที่แนะนำไหม
ไม่แน่ใจเลยไปกินข้าวกันไหมคะ
เอ้ย น่าสนใจนะเนี่ย น่าสนใจว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแสงหมดให้เขาทดสอบก่อนไหม
เอาจัดไปจัดไป
มาทดสอบก่อนอันนี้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 ติดไหนดี
อีกฝั่งก็ได้ค่ะ
มันติดติดฝั่งฝั่งไหนดีฝั่งนี้เออเดี๋ยวเขาว่ากันเอาไว้นี่ก่อนนะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
ไปไปทดสอบดีกว่าทดสอบ
ได้เลย
กล้องมาถ่ายสิ
โอ้ย
เนี่ยดูสิ
ไม่เรียกตากล้องเลยอ่ะรับล่อมากเลยนะ
โอ้ ไม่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  ขออนุญาตขออนุญาตเมื่อกี้ลืมลืมตามตากล้องเออมุมกล้องนี่ใช้ได้นะดูดิ
อ๋อ
เนาะใช้ได้ไหม
เดี๋ยวช่วยเขียน
ฮะ
เดี๋ยวช่วยเขียน
เอาช่วยเห็นเหรอหนูว่ามุมกล้องโอเคไหมครับ
ใช่
ได้ค่ะได้
จริงเหรอได้เหรอ
ได้
แน่ใจนะสตาร์ทเท้าค่ะ อ่าโอเคตรงนี้ครับ
โอ้ย
รอบไหมเนี่ยอ่ะเนี่ยแค่นี้เริ่มจะไม่ด่านผ่านทดสอบแล้ว มุมกล้องดีเนาะ
ดีมาก
แต่มองกล้องนี้ไม่ไปน่ารักอุ้ยอันนี้อันนี้คันนี้ตอนแรกเป็นสีขาวเดียวตอนนี้ชมพูแล้ว ชมพูแล้วป่ะ
ชมพูแล้ว
ลองขี่ให้ดูหน่อยป่ะ ขี่ได้นะนะได้นะรอดนะมา ได้นะรอดนะมา
พระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
รถดาว
ฮะรถดับ
หนูหนูขี่ดาวหนูปล่อยดาวเองมาช่วยสตาร์ทหน่อยพี่
หนูอยู่ไหนอะ
ขับเข้ามาข้างในเลย ตรงมาเลย
A few moments later.
ลงไปเลยกัน ดับเหรอ โอ้ตายแล้ว
ตายแล้วค่ะบิ๊กไบค์ ปล่อยคันเดาเฉยเลย
ผมไม่ผ่านการทดสอบนะถ้าอย่างเงี้ยหนูต้องมีอีกบททดสอบแล้วนะบททดสอบนี้พี่กำลังคิดได้โอเคไหม
ได้
แต่บททดสอบนี้ยังไม่ได้เฮ้ยเคยได้ยินประโยคนี้ป่ะแบบว่า อะไรนะชาติศาสนาแล้วก็ภรรยาใส่แว่นนี้
เฮ้ย
แล้วเป็นไงแล้วขับดีไหมคันนี้ขับดี
ขับขับดีแต่พี่บอกหนูเป็นเกียร์กลับอ่ะ
ใช่ลืมบอก
ดีนะสัญชาตญาณมันบอก
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ลองดู
ไม่ก็
ลองใจดู
อืมลองใจอะไรก็ก็เมื่อคืนก็พี่บอกไปแล้ว
อ๋อ ไม่เหี้ยเหี้ย
ไม่ไม่ลองสตาร์ทบ่อยๆดิสตาร์ท
สตาร์ทบ่อย
รอบสี่รอบโอเค โอเคสตาร์ทไม่ติดสรุปคือสตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทไม่ติด
จริงๆผมจริงๆจริงๆผมรู้ว่าไม่ไม่ต้องสตาร์ทติดใช่ไหมติดหรือไม่ติดดี
ไม่ต้องติดดีกว่าครับ
ลองเอาอีกรอบนึง
ไม่ต้องติด
อีกสักหนึ่งรอบ
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
A few moments later.
ถือว่าโอเคนะหนูใช้ได้ แต่ถ้าจะให้เจ๋งกว่านี้ต้องแบบว่าต้องเจอกับรถที่แบบอาจจะเล็กกว่านี้แรงกว่านี้ ชอบไหมเล็กๆแบบได้ไหม
ได้หมดนะไม่ติด
ไม่เล็กนะครับ ไอ้น้องใจเย็น
หมายถึงว่ารถเล็กได้
ได้รถเล็กได้
รถรถรถใหญ่ก็ได้
ได้เลย
เฮ้ยเขาสู้อ่ะ
ก็ใจหนูสู้อยู่แล้ว
เด็กกันสู้เนาะ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอเจอในสนามกันหนูเนาะ
ได้ค่ะ
เนาะดีไหมเจอในสนามดีไหม
ใช่ได้ขี่รถใช่ไหม
ใช่หรือว่าจะสนามไหนดีมีหลายสนามเลย
หลายสนาม
แถวนี้ก็มีปากซอยนี่ก็มีสนามแถวๆอะไรอ่ะ เยอะแยะเลยโอโทโมเตลอะไรเงี้ยเยอะแยะเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่สนามหรือเปล่า
อ๋อ จำผิดมันต้องแบบคลองห้าใช่ไหมแถวเนี้ยคลองห้าคลองสี่
คลองสี่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ถ้านั้นเดี๋ยวไปคุยกันนอกรอบอีกที
เออไปกินข้าวล่ะไปกินข้าวล่ะ
ได้หมด
ว่าพาน้องไปกินกินไก่ดีไหมเนาะเนาะสักหน่อยไหมก็นั่นแหละเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่าอันนี้ยังไม่จบนะจบจบเร็วจบเร็วไม่ได้ของวันนี้ นานๆจะมีนั่นแหละสาวๆมาให้แบบ ดูนั่นดูนี่แล้ววันนี้ก็นั่นแหละมันก็ต้องแบบใช่ไหมจบ
ดูเถื่อนๆมาเยอะแล้วค่ะชมสิ่งสวยงามและน่ารักกันบ้างเนาะ
เออใช่
ใช่เหรอ โคตรเซียน
A few moments later.
อืมตากล้องเรานี่น้องทรายอันนี้คือนั่นแหละเป็นบททดสอบอีกด่านหนึ่งที่แบบ มากินไก่กับพี่ จริง
แต่กินหมดจานนะ
เฮ้ย
ไก่ที่หมดจานคือการที่หมดใจ
อ๋อ เฮ้ย ไก่ก็เดี๋ยวกินกินหมดก็รีบกลับจ้ะ
อยู่ต่อไม่ได้เหรอกินไก่ไม่หมดเลย
ไม่ก็กินก็กินเสร็จแล้วค่อยกลับเราไก่หมด
มาไม่กลับพร้อมกันนะ
ไปไหนต่อไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวด่วนไปไงหนูอิ่มไหม
อิ่มค่ะ
อิ่มเนาะอิ่มไหมครับ
อิ่มกว่า
อิ่มกว่าเหรอ ไปไกลหมดแล้วพอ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 
จะไปเรื่อง
ไม่ไปแล้วไปแล้วไป จริงๆตอนแรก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 ก็คิดจะกลับพร้อมกันแหละแต่ไม่เป็นไรเองกลับก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่อาจจะมีธุระต่อ
ใจเย็นนะ เอ้ยไปที่อื่นต่อเนี่ย
เออใช่กลับก่อนเลยกลับก่อนเลย
มีกลับก่อนเลยก็ได้
เออกลับก่อนเลยเฮ้ยกลับไปดิ เดี๋ยวปิด เดี๋ยวปิดกล้องก่อนดีกว่า โอเคไหมเดี๋ยวเราคุยก็เดี๋ยวเราคุยเรื่องงานเรื่องอะไรอะไร
ได้
ก็เดี๋ยว อันนี้น้องอันนี้ไอ้คนนั้นไปละ ยังไงให้พี่ปิดกล้องก่อนเลยหรือว่าไง
ปิดกล้องก่อนก็ได้
ปิดกล้องก่อนเลย
คุยส่วนตัว
เออคุยส่วนตัว ใจที่แบบเรามาถ่ายคลิปด้วย
ดีใจเหมือนกันที่พี่ชวนถ่าย
จริงเหรอ
เออ
ดีใจจริงอ่ะ
จริงจริง
อืมทำไมไก่อร่อยปะ
อร่อยมาก
เฮ้ยแต่มีที่แบบอร่อยกว่าไก่นะสนใจเปล่า
ที่ไหน อร่อยจริงปะ
จริงอร่อยจริงพี่บอกให้เขากลับไปก่อนจะได้จะได้มีเวลาคุยกับเราก็ถือว่าขี่ขี่เมื่อกี้ใช้ได้ขี่เมื่อกี้ใช้ได้
ต้องลองลองขี่อีกรอบ
อืม แล้วขี่ขี่ดีใช่ไหม
ดี
ไปถึงไปถึงไปถึงรถนะ
รถรถ
ไปถึงรถแน่เลย
ไปถึงรถแน่สิ
แล้วจะไปไหนต่อครับ
ก็ยังไม่มีแผนนะพี่ว่างวันเนี้ยไม่ได้ไปไหน
ว่างจริงป่ะ
จริง
อืมแถวแถวนี้มีที่ไปต่อปะล่ะ
โหเยอะแยะแถวเนี้ย
อืม
ไม่พี่ดูดน้ำเลย
ไม่รู้ดูดบ่อยอะ ไม่ค่อยตอนตอนตอนถ่ายคลิปก็อีกแบบนึงแต่พอแบบว่าไม่มีไม่มีกล้องก็ไม่ค่อยกล้ามองหน้า
เวลาส่วนตัวไง
ไม่ค่อยกล้ามองหน้าเท่าไหร่
มองอะไร
มองมองมองไก่
ไก่หมดแล้ว
มองไก่
ไก่หมดแล้ว
เอองั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเลยปะล่ะไป
ไปเลยก็ได้
ไปต่อเนาะ
ไปต่อ
ได้
ไปไหนก็ได้แต่ขี่ตามไป
ตามใจอันนี้ไปไหนก็ได้ตามใจพี่ใช่ไหม
ตามใจพี่ไง เออรู้มืออยู่แล้ว
อันนี้ทั้งหน้ากล้องหลังกล้องเหมือนกันนะเรา หรือว่าหลังหรือว่าหลังกล้องดีกว่า
หลังกล้องอาจจะดีกว่าไม่รู้ ก็ต้องลองดู
โอเค อ้าวชิบหายแล้ว